พรรคประชาชาติค่ะพันตำรวจเอกทวีสอดส่องท่านเองก็พูดถึงเรื่องของการที่จะสนับสนุนแก้ไขพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังเพื่อที่ว่าจะได้ทำให้เรื่องของความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ยได้รับการคลี่คลายในระยะยาวแล้วก็อย่างยั่งยืนด้วยนั่นเองนะคะเรื่องนี้ท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเองก็พูดในฐานะที่เป็นเลขาธิการพรรคประชาชาติค่ะพูดถึงเรื่องการบริหารในการที่จะพูดถึงเรื่องของประเทศที่ผ่านมาเนี่ยปล่อยให้ประชาชนเดือดร้อนวิธีคิดของรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยเขามองว่าเป็นการสงเคราะห์ก็คือเอาเงินไปให้นั่นแหละเท่ากับว่าทำลายศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์หรือไม่ส่วนการจัดทำงบประมาณเนี่ยเขามองว่าควรจะต้องสร้าง
อ๋อ
จี ดี พี ให้กับประเทศแก้ไขพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังมาตรา ยี่สิบ ที่จะไปกำหนดเรื่องของงบประมาณรายจ่ายการลงทุนจะทำยังไงให้งบประมาณส่วนนี้มาลงทุนสร้างคนเพื่อสร้างความเจริญให้กับประเทศเขามองว่าต้องวัดกันที่คุณภาพของทุนมนุษย์แล้วล่ะค่ะยุคนี้สมัยนี้นะเขาก็เลยมองว่าเรื่องของการแก้ปัญหาความยากจนที่ดีที่สุดไม่ใช่เรื่องของการนำเงินไปให้แต่เป็นเรื่องการแก้ไขระบบการศึกษาล่ะค่ะส่วนสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือแก้มาตรา ยี่สิบ วรรคสองของพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังที่เขียนเฉพาะว่าบุคลากรของรัฐและสวัสดิการของรัฐต้องมีรายได้พอเพียงจะเติมข้อความอีกคำหนึ่งก็คือนอกจากบุคลากรของรัฐแล้วประชาชนต้องมีรายได้และสวัสดิการพอเพียงเพื่อสร้างคนเพื่อให้คนไปสร้างชาติเติบโตกันอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ